ช่วยเลยไว้สนง่วงว่ะ
มึง
มันเป็นอะไรของมันวะ
นั่นดิไอ้พุทธ มึงพาน้องไปหาหมอบ้างนะ
หมายถึงหมอคนเหรอ
โอ้ยพุทธหมอผี ทรงนี้นะเว้ยอาบไม่พอ
ต้องทำอะไรวะ
มึงเอาไปเป็นขวด
มึงทำได้มึงทำได้เฮียควายน้อย คุณการคะ
คะ
สคริปต์เสร็จยังคะ
อ๋อ ใกล้แล้วค่ะ
โอ๊ยอีคริสมองจมูกไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ว่าถ้าจะหนัก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอป Talk ด้วยนะคะ
และ คัดค่ะ
ขอเช็คคลิปหน่อยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ อันนี้จดหมายอะไรเหรอคะ
จากแฟนคลับคนสำคัญนะคะ
ถึงเธอผู้เป็นที่รัก ฉันพูดไม่เก่งเลยเขียนจดหมายมาแทน ฉันอยากขอบคุณคุณการ ฉันเป็นคนที่ไม่มีอะไรดีสักอย่างพยายามอะไรไปก็มีแต่ล้มเหลว แต่วันหนึ่ง ฉันเห็นคุณในทีวี แววตาของคุณเต็มไปด้วยความฝัน มันกลายเป็นแรงผลักดันให้ฉันฮึดสู้อีกครั้ง เหนื่อยใช่ไหม ไม่เป็นไรนะ เรามาพยายามไปด้วยกันเถอะ หวังว่าความรู้สึกนี้จะส่งถึงคุณนะ จาก แฟนคลับของคุณ แอปเปิล
พี่โตคะ เรื่องพิธีกรที่เคยชวนการขอลองทำได้ไหมคะ แฟนคลับการไม่อยากให้เลิกอะค่ะ
แฟนคลับคนสำคัญ
ค่ะ ทำไมเหรอคะ
เปล่าค่ะคือไม่คิดว่าคุณการจะมีแฟนคลับด้วยอะค่ะ
ขอคืนนะคะ คุณคริส
คริสไปพักก่อนนะคะ
อ่ะ ถ่ายงานเสร็จแล้วเหรอ
อืมพี่
แล้วคุณการอ่ะ นี่อย่าบอกนะ ว่าแกไปสร้างเรื่องอะไรมาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เปล่า
ดีๆนะเว้ยกว่าจะได้คุณการที่เป็นนักข่าวมาช่วยเนี่ย พี่นี่แทบจะไปกราบไปโตมาแล้วนะ
ฉันรู้แล้วนะพี่
เออ คุณการเขาก็สวยเนาะ แต่ดูเศร้าๆยังไงไม่รู้อะ ได้ข่าวว่าแม่เพิ่งเสีย
จริงเหรอพี่
ไอโตเพิ่งบอกพี่มา เห็นว่า มีกันสองแม่ลูกอะ
น่าสงสารเนาะ แล้วเขาไม่มีแฟนเหรอ
มี แต่ น่าจะเลิกกันตอนที่แม่เขาเสีย
จริงเหรอ งั้นก็ไม่มีใครเลยดิ
แกดีใจอะไรของแก
เปล่า ฉันก็แค่รู้สึกว่าคนสวยๆทุกคนมันก็ต้องมีแฟนป่ะพี่
เขาก็น่าจะมีแฟนคลับอะไรของเขามั้ง
ฉันขับเหรอ
แกหัวเราะอะไรอ่ะ
แฟนคลับ ก็แฟนคลับไง แฟนคลับมา
คริส แกไปหัวเราะใส่เขาทำไมวะ แกเกลียดเขาเหรอ
เฮ้ย
ไปรีบไปขอโทษเขาเลยไป ไม่ไปอีกเร็ว
โหเธอคิดทำใจก่อน
ไม่ต้องทำแล้ว
นิดเดียว คุณการ
คุณพุทธคะ การขอลาออกนะคะ
อะไรนะครับ
เรื่องเอกสารการลาออก การจะส่งตามมาให้ทีหลังค่ะ
คุณการลองใจเย็นๆแล้วคุยกันหน่อยไหมครับ
การทนทำงานกับคนที่เกลียดการไม่ได้หรอกค่ะ
เราเนี่ยนะเกลียดคุณการอะ
การว่าการฟังไม่ผิดนะคะ วันหลังถ้าไม่ชอบกันก็บอกกันตรงๆค่ะ มันเสียเวลา
คุณการ คุณการคุยกันก่อนคุณการ คุณการคะคุณการคุยกันก่อน
การไม่มีอะไรจะคุยค่ะ
แต่คุณการกำลังเข้าใจผิดนะคะ
เรื่องอะไรคะ เรื่องที่การไม่มีแม่ไม่มีแฟนหรือไม่มีใครเอา
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคุณการ
หรือเรื่องที่การมีแฟนคลับมันน่าขำคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ต้องพยายามอธิบายก็ได้ค่ะ การให้ค่ากับการกระทำมากกว่าคำพูด สิ่งที่คุณคิดทำกับการมาหลายวันเนี่ย มันชัดพอแล้วค่ะ
เฮ้ยการเดี๋ยวใจเย็นก่อนนะ
การเย็นแล้วค่ะพี่โต แต่แบบนี้ไม่ไหวจริงๆ
ผมต้องขอโทษแทนน้องผมด้วยนะครับคือบางทีมันอาจจะเป็นคนชอบพูดอะไรแบบแห้งๆแล้วก็ทำหน้าตากุตีกุตีอย่างนี้ครับแต่ว่ามันเป็นคนไม่มีอะไรเลยนะครับ
ไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะคุณพุทธมันไม่ได้มีใครผิด ก็แค่ไม่ชอบกัน อย่าฝืนทำงานด้วยกันเลยค่ะ
โอเคการพี่เข้าใจแล้วพี่ขอเวลาแค่อาทิตย์เดียวนะ ให้พี่หาพิธีกรใหม่ให้ได้ก่อนนะ ถือว่าเห็นแก่พี่ เห็นแก่คุณแอปเปิลของการนะ
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นวันนี้การขอตัวก่อนนะคะ
ทำไมชอบสร้างแต่เรื่องไว้คริส รู้ไหมกว่าจะได้คุณการมามันยากนะเว้ย
หรอ
รู้ป่ะว่าตอนแรกเขาจะไม่รับงานนี้แหละ ที่ข่าวว่ามีเรื่องแฟนคลับนี่แหละทำให้เขากลับมารับงานอ่ะ แค่ทำตัวให้มันดีๆอ่ะมันยากนักหรือไงวะโตแล้วนะเว้ย
พี่อย่าพูดเหมือนมันง่ายได้ปะ คิดไม่เหมือนพี่นี่ ที่ทำอะไรก็สำเร็จซะทุกอย่างอะ
เฮ้ยคริสอย่าพานดิ
คิดมันไม่มีอะไรดีหรอก
ไปไหน มันดึกแล้วคริส
ยุ่ง
ไอ้คริส
โอ้ยโถ่ยคิด โหแล้วยังโง่อีก แม่งลืมกระเป๋าตังค์ได้ไงวะ ฮัลโหลมีนเพื่อน มารับกูหน่อยดิ กูลืมกระเป๋าตังค์อ่ะ นะเพื่อน
อืม ไม่ต้องห่วงแล้วพี่พุทธเนี่ยมันอยู่กับมีละ โอเค ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคค่ะ โอเคเดี๋ยวมีพามันไปส่งบ้านให้พี่ไม่ต้องห่วง ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ อืม ไหน มึงไปสร้างเรื่องอะไรมาสภาพมึงดิ
กูโคตรเบื่อตัวเองเลยว่ะ เหมือน กูเลือกจะทำอะไรแม่งก็ผิดพลาดไปหมดเลยว่ะ กูเทเรียนเภสัช ไปเลือกเรียนฟิล์ม สุดท้ายเป็นไง ตกงานแม่งเกือบปี แล้วพอกูได้เป็นผู้ช่วยผู้กำกับ ก็ดันมันตาบอดอีก
แต่มันก็ไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นกับมึงหรอกอะ
แล้วรอบเนี้ย คนที่กูติ่ง เขาก็ดันมาเกลียดกู
คิด มึงฟังกูนะ มึงเป็นพระเจ้าเหรอ
อุ้ย
ก็ถ้าเกิดว่ามึงเลือกทุกทางที่มึงเลือกแล้วมันถูกอ่ะ มึงก็เป็นพระเจ้าไปแล้ว มันก็ต้องได้อย่างแต่อย่างดิวะ มึงไม่ได้เป็นเภสัช แต่มึงก็เป็นพี่คิดเอกฟิล์ม มึงก็เลยได้มาเจอกับพวกกูที่น่ารักไง เพราะว่ามึงตาบอดมึงก็เลยฝันถึงคนชื่อการใช่ปะล่ะ ชีวิตมันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอก ใช้ชีวิต ให้มันอยู่ในทางที่ถูกที่สุดของมึงก็พอ
โห โคตรสัจธรรมเลยว่ะ
แล้วเรื่องคนชื่อการนะมึงรีบไปเคลียร์เขาให้มันจบ
มึงพูดง่ายอะ แต่ทำยากนะเว้ย ก็ เขายืนอยู่ตรงนู้นกูยังเขินเขาเลย
แล้วมึงจะปล่อยให้เรื่องเป็นอย่างนี้แล้วไง มึงก็บอกเขาไปดิ มึงคือคุณแอปเปิล
ไม่ได้เลยนะเว้ยเรื่องนี้แบบห้ามแบบปิดปากเลย
ทำไมวะ
ถ้าเขารู้ว่ากูเป็นคุณแอปเปิลน่ะ เขาคงจะผิดหวังอะ
เป็นมึงแล้วมันไม่ดีตรงไหน
กูอยากให้คุณแอปเปิลเป็นแฟนคลับในอุดมคติของเขาอะ
แล้วมึงจะเอายังไง
เดี๋ยว กูไปหาทางขอโทษเขาแล้วกัน
มีแค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะ
ตามนั้น
ยอมทำตามได้ทุกอย่างเพราะว่ารักเธอแม้ว่าจะต้องเสียใจขอแค่ให้เธอได้เจอสิ่งที่ดีที่เธอ วาดไว้ แอบไป มีแค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะยอมทำตามได้ทุกอย่างเพราะว่ารักเธอแม้ว่าจะต้องเสียใจขอแค่ให้เธอได้เจอสิ่งที่ดีที่เธอ วาดไว้อยากจะเป็นคนนั้นคนที่เธอฝันจนมันได้มีวันที่ฉันได้มาใกล้เธอคอยเดินเคียงข้างกันไปหากเธอคิดเหมือนกันให้ฉันเป็นที่รักจะได้ไหม ให้ฉันเป็นที่รักจะได้ไหม ให้ฉันเป็นที่รักจะได้ไหม